Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดปิ่นเกล้า เป็นโครงการที่อยู่ทำเลถนนพุทธมณฑลสาย สอง เป็นถนนที่เชื่อมถนนใหญ่ อย่างถนนบรมราชชนนีและถนนเพชรเกษมเข้าด้วยกัน ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดเก้า ตารางวาจำนวน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดปิ่นเกล้า โดยเริ่มต้นจากหน้าตลาดธนบุรี ขับต่อไปบนถนนทบางแวกประมาณ สี่จุดหก กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย สอง ขับต่อไปบนถนนพุทธมณฑลสาย สอง อีก สามจุดห้า กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.